เว็บไซต์ Kickstarter เป็นเว็บไซต์ที่สนับสนุนให้คนขายไอเดียในการสร้างโปรเจกต์หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจ เพื่อระดมทุนจากคนหมู่มากที่สนใจในไอเดียแปลกใหม่ กลายเป็นเครื่องมือที่เจ้าของไอเดีย iExpander ใช้จนประสบความสำเร็จ มีผู้สนับสนุนทะลุเป้าที่ตั้งเอาไว้เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญ Expander คือเคสสำหรับ iPhone สี่ iPhone สี่ เอส แล้วก็ iPhone ห้า ที่เมื่อสวมเข้ากับตัวเครื่องแล้วนะครับ ก็จะทำให้ iPhone มีความสามารถเพิ่มขึ้นหลายประการครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยให้แฟลชแรงขึ้น โดยการเพิ่มหลอด แอล อี ดี ด้านใน รวมทั้งเพิ่มกำลังไฟให้มากขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้เห็นชัดเจนมากนะครับ ภาพที่เคยโฟกัสไม่ถูกจุดเพราะว่าแสงน้อย ก็กลับมามีโฟกัสได้อย่างถูกต้อง มีจุดรบกวนน้อยลง ส่งผลให้ภาพมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันหากใช้แฟลชคู่กับการถ่ายวิดีโอก็จะได้ภาพที่ชัดเจนไม่มืดอย่างที่เคย ใครที่ติดขัดเรื่องงบประมาณในการซื้อเครื่องที่มีความจุมากๆ ปัญหานี้ก็หมดไปอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเคสนี้จะช่วยเพิ่มช่อง Micro เอส ดี Card เอาไว้ด้านข้างเครื่อง ซึ่งล่าสุดก็สามารถเพิ่มได้มากถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์ ตัวเครื่องก็จะมีแอปพลิเคชันในการถ่ายโอนย้ายภาพหรือว่าไฟล์วิดีโอไปเก็บในการ์ดได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากตัวเคสจะช่วยป้องกันรอยขีดข่วนกับตัวเครื่อง เหมือนกับเคสอื่นๆที่ทำได้แล้ว เคสนี้จะซ่อนแหล่งพลังงานเป็นแบตเตอรี่เสริมเข้าไปอีกนะครับ พร้อมทั้งยังมีแถบบอกจำนวนแบตเตอรี่สำรองว่าเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ iPhone ที่ติดตั้งเคสนี้เข้าไปจะมีพลังงานมากกว่าเดิมถึง สอง เท่า ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจเพราะว่าเคสเดียวได้คุณสมบัติใหม่ๆมากถึง สาม อย่างหลัก อีกไม่นานคงจะได้เห็นเคสแนวนี้ทยอยวางจำหน่ายในท้องตลาดอย่างแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมติดตามย้อนหลังได้นะครับที่ หกสิบ วิ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อภิรักษ์ทีวี นะครับ